สวัสดีพี่น้องป้องปายผู้ติดตามทางช่อง YouTube เซียงอึ่งเที่ยวเลย และเพจ Facebook เซียงอึ่งเที่ยวเลย Channel มื้อนี้พาพี่พาน้องมาเบิ่งการแข่งเรือยาววิถีโค้งแห่งเดียวในประเทศไทยครับผม อยู่ที่ กุดป่องลำน้ำกุดป่อง โอ้ข้าเจ้าแข่งเราไปนี่นะ เออนี่แข่งหรืออย่างนี้นะ ปะโถปะโถปะโถ เอาแล้วเอาแล้ว อันนี้แข่งหรือซ้อมนี่นะ เพราะว่าพวก <laughs> ค่อยกระวังแต่มาฮอดคือกันนะที่เป็นซ้อมครับผม จะไปตามข้าเจ้าเบิ่งก่อน
มาดูเรือกันต่อไปก่อนที่จะไปชม
ประเภท
ผลการแข่งขันของชุมชนกองเชียร์ของแต่ละชุมชนเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวค่อยว่ากัน2 วัน2 วันเชียร์กันให้เต็มที่มาดูคู่นี้ครับ
แดงนำแล้วแดงนำแล้ว
ปูบอบิดปูบอบิดอยู่ร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงเจอกับสกุลแก้วสกุลแก้วร่องน้ำ
ปูบอบิดร่องน้ำแดงสกุลแก้วร่องน้ำน้ำเงินสันวะ
ต่างคนต่างกระทะ
โอ้ย
ไปพายเต็มที่จะหลุดโค้งหรือไม่
ว่าแล้วจะหลุดโค้งหรือไม่เพราะว่าพอ
โค้งละทางโค้งละ
มันไม่ยอมไม่ยอมไม่ท้อไม่แท้เจอกับเรือดีในนามของบอกว่าสกุลแก้วนาวาสองสกุลแก้วนาวา
ปูบอบิดกับสกุลแก้ว
ไม่ยอมไม่ยอมไม่ท้อไม่แท้พยายามเปิดไม่พายพยายาม
โอ้ยไปหามองไทยไหมกับพี่น้องบ่เห็น
มานานแล้วไปหรือไม่ใช่หัวไปดูกองเชียร์ใช่หรือไม่ใช่ใช่แล้วใช่แล้วนั่นก็คือไก่ทองไก่ทองมาถึงของนาวาไก่ทองมาถึงของนาวาเข้าโค้งเลยเข้าโค้งเลยเจอไก่แก้วนาวา ไป
ประเภท10ฝีพายครับ เอาได้ละ
นาวาหรือว่าเจอสกุลแก้วสกุลแก้วสองไม่เจอสกุลแก้ว ว้าแล้วระยะสุดท้ายเอาละเว้ยสกุลแก้วสกุลแก้วอะไรเย็นได้เย็นมาไก่ทองกันนี่ออกแล้วไก่ทองไก่ทองจะหมดได้หมดสกุลแก้ว
น้อยพินวลา สาวน้อยปิ่นวลากับแม่ลูกอิน
ลูกอินอยู่ตรงไหนหมดไม่หมดไอ้หนูไอ้หนูในหัวมึงตีให้ทีหน่อย
ประเภท30คนครับผม30ฝีพาย
ที่มันเอาเรือตามเราอยู่ไอ้หนูเคาะที่เรือเราตามไอ้หนูเคาะ
เอาเด็กน้อยอยู่ข้างหน้า
สาวน้อยสาวน้อย
สาวน้อยลูกแม่อินจังหวัดเลย
ปิวลาหนีเข้าเส้นชัยไปแล้วไอ้หนู
สาวน้อยปิ่นเวลาเข้าเส้นชัยก่อนแล้ว
ไอ้ท้ายนี่ว่าครับเปลี่ยน
ตอนนี้ประเภท30ฝีพายครับผม
ครับผลการตัดสินจากคณะกรรมการครับร่องน้ำแดงครับในนาม สาวน้อย
30ฝีพายครับ30ฝีพาย มณีนารา มณีนารา มณีนาราครับผู้ใดกันนี่นะ
100 เมตรสุดท้าย
เจ้าย่ามณีนารากับเพชรดารา เอาละเอาละเจ้าย่ามณีนาราไปแล้ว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 
เจ้าย่ามณีนาวาเจ้าย่ามณีนาวาตีแรงใส่ตีมาลองน้ำกันดี ลองน้ำกันดีแล้วก็ค่อยๆบอกหัวเรือโอนหัวเรือวันเลยถ่ายถ่ายถ่ายระวังไว้ว่าแล้วก็ไปเลยเข้าเส้นชัย
ครับกรรมการ
เจ้าย่ามณีนาราชนะไปแล
ยก้สามผ่านครับล่องน้ำน้ำเงิน
ว เขาสีซ้ำยกเลยครับผม
ล่องน้ำน้ำเงินครับ
มันสีสลับล้องกัน
มณีนาวา
แล้วก็รอบ
เจ้าย่ามณีนาวาชนะครับ
เจ้าย่ามณีนาราชนะ
สไลด์โค้งเกือบจะเอา
กองเสียโอ้กองเสียพักแข้งเอาน้อยปิ่นเวลา เอาเด็กน้อยไป อยู่หัวเรือครับนะ
ร้อยเนี่ย
ก็เลยแพ้
ออกพรรษาก็เป็นฤดูน้ำหลากประเพณีไทยเราก็มีเรือยาวเรือสังเกตเรือพื้นบ้านเรือ
เพศ30ฝีพายครับผม
สนุกสนานกันครับ นี่ครับ
นางสาวสมพรนาวา
เอาอีกแล้ว
เข้าเทียบทุนแล้ว
มาแล้วครับผม
โคลาโคลาพายแหลมแสงนี้จะหนี
โคลาโคลากับนางสาวสมพร นางสาวสมพรกับโคลาโคลา
พยายามเปิดไปก่อนได้จะได้
แล้ว ลองน้ำน้ำเงินกับรองน้ำแดง น้ำเงินกับแดงใครจะชนะครับผม
ในน้ำพัชระพัชระพัชระวันนี้พัชระพัชระของคนเอาพัชระ
แดงไปละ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  แดงไปละแดงไปละแดงไปละ
นางสาวสมพรไล่ก่อนนางสาวสมพรไล่ก่อนนางสาวสมพรไล่บีไล่ขยี้ไล่ขยี้ไปพัชระพัชระดีพัชระดีนี่เข้า เส้นชัยเป็นที่เรียบร้อย
ทำขันจะต้องใช้สอง
สีแดงสีน้ำเงินให้เบิงอยู่หัวเรือเลยครับผมมุมแดงกับมุมน้ำเงิน
ไม่ได้พยายามเปิดไปไพ่พยายามเปิดไปไพ่ต่างคนต่าง
มาแล้วครับผม
คนเบียดมาพ่อแม่
ขุนฤทธิ์กับพระเจ้าเชียงยืน
มาบอกว่า หลังน้ำนี้ไม่มีใครเสียเปรียบได้เปรียบบ้างไหมนั่นไม่รอ
ว่าแล้วศึกหนักศึกยิ่งใหญ่ศึกวิถีโค้งแห่งเมือง
โอ้น้ำเงินแซงครับวะน้ำเงินแซงครับวะ โอ้
ล่องน้ำเงินล่องน้ำเงินในน้ำแล้วดูสาว
แดง แดงก็อยู่ไกลได้ปะ
พรพระเจ้าเชียงยืนพรพระเจ้าเชียงยืนกดไม่ผายค่อยๆดึงูสะดงดวงยาวสาวบึกเงบึกเงบึกงับบึกงับบึกงับบึกบึกค่อยๆน้ำมันละหนีขุนลิ้นเข้า
ด โอ้ห่างกันได้ปะ ชนะไปแล้ว
เส้นชัยเรียบร้อย
คุณฤทธิ์ชนะแล
และผลการตัดสิน้จากคณะกรรมการครับตัดสินให้ร่องน้ำน้ำเงินครับในนาม
ว
พรพระเจ้าเชียงยืนแอดไว้ราชภัฏเลยครับเป็นฝ่ายชนะไปครับ
โอ้จังหวัดเลยชนะครับจังหวัดเลยชนะทีมนี้นะ
ขอบคุณเสื้อสวยๆนะปุ้ย
นี่ชนะครับผม
จากน้อง
นะ
ทีมนี้ชนะครับทีมนี้
จากน้องปุ้ย
ขอบคุณเสื้อสวยๆวันนี้ใส่โชว์แล้วนะ
ชนะ
ใส่มาสี่งานแล้วปุ้ย
จังหวัดเลยครับตอนนี้จังหวัดเลย
ใส่มาสี่งานแล้วนะ
สวยครับ
ชนะครับชนะ
สวยเขียวดีจังเลยปุ้ยเอ้ยผู้ใหญ่นะแหมตาข้าง
30 ฝีพาย
แต่ก็สวยสวยครับ
มาอีกคู่หนึ่งแล้วครับผมมาอีกคู่หนึ่งแล้ว มาแล้วมาแล้ว แดงกับน้ำเงินผู้ใดสิชนะครับผม30ฝีพาย30ฝีพาย เอาแล้ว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 โอ้แดงนำแล้วแดงนำแล้ว แดงนำแล้วแดงนำแล้ว แดงนำแล้วแดงนำแล้วเอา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 แล้ว แดงเข้าเส้นชัยครับแดงเข้าเส้นชัย
ไม่ไหวแล้ว กรรมการ ยอดแล้ว สามท่านตัดสินเป็นเอกฉันท์ครับ ล่องน้ำน้ำเงินครับเจ้าแม่เคียบทองเจ้าแม่เคียบทองชนะครับ
เจ้าแม่เทียบทองมาใช่ไหม <laughs> มาแล้วครับผมมาแล้ว
คู่ต่อไป
สีเขียวครับสี
โอ้แล้วต้องพายอย่างนี้พายเพื่อ
มาแล้วมาแล้ว10ฝีพายครับ10ฝีพาย10ฝีพาย นาวานครมาแล้วที่วานาวานครนำแล้วที่วานาวานครนำแล้วที่วานาวานครนำแล้ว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  เข้าไปแล้ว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  เข้ามาทันบ่ ทันบ่ โอ้ยเบิดแหงแล้วเบิดแหงแล้ว ใครชนะครับผม
คณะกรรมการตัดสิน น้ำเงินครับ ธิดา นาวานครน้ำโด่งพาณิชย์
ที่ว่านาวานครโด่งพาณิชย์ชนะครับผม10ฝีพายครับ10ฝีพายคู่ต่อไป10ฝีพายคู่ต่อไปครับผม
ชนะครับในเที่ยวนี้
โอ้โหเห็นมาแล้วเห็นมาแล้วทีมหนึ่ง ทีมหนึ่งเสื้อเหลืองเสื้อเหลืองนำมาแล้ว โอ้เสื้อฟ้ากำลังตามมาครับเสื้อฟ้ากำลังตามมา เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วไล่กันมาแล้วไล่กันมาแล้ว10ฝีพายครับ10ฝีพาย โอ้ สีฟ้า สีฟ้าสินำแล้วเด้อ สีฟ้าสิเอาแล้วเด้อ สีฟ้าไปแล้ว สีฟ้ามาแล้ว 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 โอ้โห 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 ไปแล้ว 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 โอ้โห ใครชนะครับ ใครชนะ ใครจะชนะครับ ใครจะชนะ โอ้ย เรือล่มแล้ว เรือล่มครับ เรือล่ม เรือล่ม
ตามระเบียบครับผม
ฝั่ง
ไม่เป็นไร
ล่มแล้ว ทำไมล่ม
เขาเรียกว่าสไลด์มากมาย
มันโค้ง
ครับก็คณะกรรมการก็ตัดสินให้เรือสกุลแก้วนาวาสองสองทองครับ
โค้งก็เลยล่มครับ เรือ
เป็นฝ่ายชนะครับพี่น้องใน
เกาะเรือไว้ครับ เกาะเรือไว้ เออ มันเกาะเรือไว้ มันก็บ่จมกันแล้วเนาะ
ขอบคุณครับ เรือ ปภ.
เรือช่องแปนจะเข้ามาช่วยครับ
ขอบคุณมากๆ ครับ เจ้าหน้าที่สแตนบายอยู่แล้ว ไม่มีปัญหาครับ
เรือท้องแบนเข้ามา
เป็นน้ำนะครับ และอย่างเนี้ยเทคนิคง่ายๆ คว่ำเรือไว้ครับ เรือจะช่วยเราได้
โอ้ ให้คว่ำเรือไว้
ส่วนหนึ่งเนี่ย โดยเฉพาะพายเนี่ย พายใบเดียวเนี่ยช่วยคนได้
เรือท้องแบนเข้ามาซอยแล้ว
เอาพายลอยน้ำไว้แตะหน้าอกไว้
เป็นวิถีโค้งหนึ่งเดียวในประเทศไทย
คว่ำเรือเนี่ย
มันก็เลยคว่ำได้
เอาลมใส่ในท้องเรือ
ใช่
มาช่วยแล้ว เรือท้องแบนมาช่วยแล้ว มีห่วงยางมาให้ด้วย แจกห่วงยางครับ แจกห่วงยาง
แน่นอนครับ ความพร้อมด้วยอุปกรณ์ช่วยเหลือ ขอบคุณครับ
วันนี้พาพี่พาน้องมาเบิ่งการแข่งเรือครับผม ภาคเช้าวันที่ 29 ตุลาคม 2565 ทั้งประเภท 30 ฝีพายและ 10 ฝีพาย ตอนเช้าคงจะต้องพักยกก่อน ตอนบ่ายค่อยมาว่ากันใหม่ เออ ฮ้อน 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 พี่น้อง ฮ้อน อย่าลืมฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดติดตามกับช่องยูทูบเซียงอึ่งเที่ยวเลยนะเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ สวัสดีครับ